ให้น้องๆช้างเนี่ยมีพัฒนาการนะคะหลบเด้อหลบเด้อมาแรงแล้วเด้อโอ้ โหเดี๋ยวแม่ไปตามเก็บให้ก่อนลูก โอ้เตะแรงมากเลยแม่นะคะดูค่ะเต็มที่ไปเลยลูกจะมาสู้ตาแป๋วได้ไงนอนทับซะเลยแบนแต่ ลูกบอลอยู่ไหนใครเอาลูกบอลหนูไปลูกบอลหายไปไหนเฮ้ยโอ๊ย น้องนางน้องนางไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไม่มีใครว่าหนูลูกรู้สึกผิดไงตาอ้วนไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับเขาไว้ตาอ้วน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ แม่นึกเชื่อว่าแม่ปุ้มเข้าใจโอ้ขอโทษด้วยโอ้หนูขอโทษหนูไม่ได้ทำ
เอาลูกบอลเล็กมาให้เราเล่น
โอ้โอ้โอ้
สวัสดีค่ะนี่วันนี้ตาแป๋วได้มาเล่นลูกโป่งค่ะพี่ๆครั้งแรกในชีวิตตาแป๋วที่ได้เจอลูกโป่งลูกใหญ่ๆแบบนี้ไปดูกันเลยจ้าว่าจะเป็นอย่างไรจะรอดหรือว่าจะไม่รอดดูสิคะ
จัดเต็มไปเลยจ้านี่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  หนูได้ลูกโป่งลูกใหญ่มาแล้วจ้าถูกใจมากเลยจ้าพี่จ๋า โอ้กำแพงกำแพงกำแพงลูก <laughs> โอ้สบายใจเลยเล่นโยคะยามเย็นค่ะออกกำลังกายค่ะนอนทับไปเลยสิคะอุ้ยเหมือนน้องชอบใจมากเลยขอกราบขอบพระคุณแม่ปุ้มมากๆเลยนะคะส่งลูกฟุตบอลมาให้หนูตาแป๋วได้เสริมพัฒนาการนะคะเสริม ทักษะต่างๆนะคะให้น้องไม่กลัวลูกฟุตบอลให้น้องแบบวิ่งเตะเลยโอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเมื่อกี้กลัวนะคะแต่พอได้เล่นแล้วสบายใจเลยค่ะถูกใจ ชอบนะคะชอบเป็น อีกหนึ่ง accessory ที่ทำให้น้องๆช้างเนี่ยมีพัฒนาการนะคะหลบเด้อหลบเด้อมาแรงแล้วเด้อโอ้ โหเดี๋ยวแม่ไปตามเก็บให้ก่อนลูก โอ้เตะแรงมากเลยแม่มองไม่ทันพี่ๆมองทันไหมคะ พี่รุ้ฟุตบอลจะรอดได้ถึง3 วันไหมเนาะแต่ยอมรับว่าแข็งแรงมากนะคะดูค่ะ เต็มที่ไปเลยลูกจะมาสู้ตาแป๋วได้ไงนอนทับซะเลยแบนแต่ ลูกบอลอยู่ไหนใครเอาลูกบอลหนูไป ลูกบอลหายไปไหนเฮ้ยโอ้ย เรียบร้อยไม่เป็นไรตาอ้วนลูกตกใจลูกตกใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะก็ น้องนะ
ขอประทานโทษพี่ป๋อมด้วยนะครับ
โอ้ขอโทษค่ะแม่ปุ้ม
เพราะว่า
อาตาอ้วน น้องนางน้องนางไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไม่มีใครว่าหนูลูกรู้สึกผิดไงตาอ้วนไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับเขาไว้ตาอ้วน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ แม่นึกเชื่อว่าแม่ปุ้มเข้าใจโอ้ขอโทษด้วยโอ้หนูขอโทษหนูไม่ได้ทำ
เอาลูกบอลเล็กมาให้เราเล่น
โอ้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 พี่ขาเขารู้สึกผิดนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอู้หน้าจ่อยเลย ไปเลยโอ้เตะอัดเสาเตะอัดเสา เตะบอลยามเย็นค่ะเออ นี่ โอ้โอ้โอ้ย พี่รุ้ฟุตบอลจะรอดได้ถึง3 วันไหมเนาะแต่ยอมรับว่าแข็งแรงมากนะคะดูค่ะ เต็มที่ไปเลยลูกจะมาสู้ตาแป๋วได้ไงนอนทับซะเลยแบนแต่ ลูกบอลอยู่ไหนใครเอาลูกบอลหนูไป ลูกบอลหายไปไหนเฮ้ยโอ้ย เรียบร้อยไม่เป็นไรตาอ้วนลูกตกใจลูกตกใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะก็ น้องนะ
ขอประทานโทษพี่ป๋อมด้วยนะครับ
โอ้ขอโทษค่ะแม่ปุ้ม
เพราะว่า
อาตาอ้วน น้องนางน้องนางไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไม่มีใครว่าหนูลูกรู้สึกผิดไงตาอ้วนไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับเขาไว้ตาอ้วน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ แม่นิกเชื่อว่าแม่ปุ้มเข้าใจโอ้ขอโทษด้วยโอ้หนูขอโทษหนูไม่ได้ทำ
เอาลูกบอลเล็กมาให้เล็กๆ
โอ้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 พี่ขาเขารู้สึกผิดนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอู้หน้าจ่อยเลย ใหญ่ผ่านไปลูกเล็กผ่านเข้ามาค่ะ1 2 3เจอขาหลังซะนี่แน่ นี่แน่โอ้ยังค้างยังค้างกับสีม่วง ยังค้างกับสีม่วงโอ้ย กระจุยกระจายเป็น3 ชิ้นแล้วลูกชงชานพี่เขาไหมนั่น ยัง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  ยังอีกยังอีกยังอีก ไปไหนจ้าหนูไม่ได้ทำใช่ไหมหนูมีอันเล็กอยู่นู่นอีกหนึ่งลูกมีสีแดงอันเล็กอีกหนึ่งเขาเห็นไหมตาอ้วน กลัวเขาไม่เห็นนะดูดูดู ดูค่ะ ยังติดลมเจ้าสีม่วงอยู่ค่ะ โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห ถูกใจเลยถูกใจเลยช้างพังของแท้ค่ะโอ้ยโอ้โอ้ย โอเคโอเคน้องเขายอมแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะดูค่ะ น้องเขายอมแล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรรักกันเป็นพี่น้องกัน เอ้ย นี่ จะโดนลูกฟุตบอลไหม เขี่ยออกมาแล้วนี่ ขาหลังสถานฟ้า ไปไหนจ้าหมูอ้วนโอ้มาเตะดินตรงนี้ด้วยนี่ นักเตะที่แท้ทรูนะคะเตะได้ทุกสิ่งอย่างค่ะพี่ๆขา เตะเลย <laughs> ระวังระวังนะไอ้เยอะไอ้เยอะ ดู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 กำแพงแม่จะแตกจะหักแล้วนั่น น่ะน่ะน่ะนั่น โอ้ยจังแมนเนาะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วปะไปเดินเล่นดีกว่าปะพวกเราเมื่อนทับได้นั่น น้องนางเล่นหนอบน้องมาเบาลูกน้องตัวเล็กนิดเดียวเอง ใจเย็นๆใจเย็น โมโหอะไรจะฟุตบอลเนาะดูค่ะดูเด็กน้อยเอ้ยเยอะเก่งเก่งเก่งวิ่งตามด้วย <laughs> ไหนๆก็เล่นเหนื่อยแล้วเนาะพี่ๆขามาเติมพลังกันหน่อยจ้า พี่ลูกโป่งได้เล่นด้วยกัน2 นาทีเองนะคะ ตาแป๋วนี่โอ้โหรุนแรงมากเลยแล้วน้องไม่เคยได้เล่นนะคะน้องไม่รู้ว่าลูกโป่งนี่เขาต้องเล่นยังไงต้องทำยังไงนะคะแล้วก็เลยไปนอนทับก็เลยทำให้ลูกโป่งแตกนะคะพี่ๆคือก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นลูกบอลที่เป็นแบบบอลลูน <laughs> เป็นแบบลูกโป่งแบบนี้นะคะแต่ก็หนามากพอสมควรนะคะแต่ก็ด้วยน้ำหนักตัวของตาแป๋วเนาะพี่ๆขาคือน้องก็ไม่รู้ว่าเขาต้องเล่นยังไงเตะยังไงนอนทับยังไงนะคะเป็นครั้งแรกที่หมูอ้วนได้เล่นก็งง ก็ยังดีนะคะที่พัฒนาการเขาไม่กลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะแต่ก่อนเขาไปใกล้ไม่ได้เลยวิ่งหนีเลยนะคะเดี๋ยวนี้ก็ยังกลัวอยู่บ้างแต่ก็สู้นะคะใจสู้อยากจะเล่นนะคะพอเล่นแล้วก็นอนทับเลยเพราะว่าน้องก็ไม่เคยรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะคะถ้าเคยเล่นมาตั้งแต่เด็กก็จะรู้แหละว่าเออเนี่ยเขานอนแค่นี้เขาเตะอย่างนี้นะหมุนอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณแม่ปุ้มมากๆเลยนะคะส่ง พัฒนาการนะคะในส่วนของลูกบอลนะคะมาเสริมพัฒนาการให้หมูอ้วนนะคะขอบพระคุณค่ะเขาจะไปไหน เขาจะไปไหนลูกมาหาแม่หรอ ตรงแม่ไม่มียาที่หนูชอบหรอกลูก เนี่ยแหละค่ะก็ได้ รู้อีกระดับหนึ่งว่าลูกเนี่ยเขา ไม่ได้กลัวลูกโป่งลูกฟุตบอลแบบ 100% แบบแต่ก่อนแล้วนะเพราะว่า ก็เริ่มแบบดีขึ้นเยอะนะคะพี่ๆนะคะแต่ลูกเล็กก็ยังกลัวๆหน่อยนะคะแต่ลูกใหญ่นี่พร้อมไฟเลย <laughs> ก็ต้องหัดกันไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็ตุ้มไปตุ้มหนึ่งลูกก็ตกใจเลยเขาก็มีความรู้สึกผิดนะคะ รู้สึกผิดได้เลยเห็นดูสีหน้าดูออกเลยว่าเขารู้สึกผิดค่ะ ประมาณว่าแบบอุ๊ยเขาทำเสียทำพังหรือเปล่า พ่อกับแม่จะว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าจะว่าหรือจะตีเขานะคะพี่ๆคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ มันก็โอเคนะคะรับได้นะคะ เขาก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะคะเขาก็เล่นแต่ว่าเนื่องด้วยที่เขาทำแตกเพราะเขาไม่รู้นะคะ ก็น่ารักนะคะหมูอ้วน <laughs> ช้างพังที่แท้ทรูค่ะพี่ๆนี่ก็พามากินหญ้าหญ้านี่จะพามากินหญ้าแบบนี้ทุกวันนะคะเดินเล่นกินหญ้าแบบนี้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นได้ก็จะดีมากวันนี้มีโอกาสได้มาเช้าเย็นเลยนะคะ ให้ได้เรียนรู้ ได้กินหญ้าที่เขาแบบเป็นหญ้าธรรมชาตินะคะพี่ๆ อิ่มหรือยัง ตรงนี้ใครก็ห้ามมานะตาแป๋วจองแล้วนะคะ ตาแป๋วขอแบบ ที่นี้ให้หนูเถอะ <laughs> อาจจะด้วยแต่ก่อนเขาก็ กินอยู่ในป่าเนาะพี่ๆอาจจะได้กินแต่หญ้าแบบนี้ก็เลยชอบนะคะ ก็เลยจะถูกใจเลยค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ รู้ด้วยนะคะหญ้าตรงไหน แต่บางเชือกก็ ไม่กินนะคะไม่กินแบบ จริงจังแบบนี้ค่ะแต่อาจจะมี ถอนกินบ้างแต่ไม่ได้มายืนกินแบบจริงจังแบบตาแป๋วนะคะแต่ว่าตาแป๋วคือเขาอาจจะเคยกินมาก่อนนะคะหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ตัวหนาขึ้นมากเลยจะอ้วน วิ่งเล่นเหนื่อยก็พาลูกมาเติมกำลังนะคะพี่ๆ อิ่มหรือยัง กินก่อนแม่ ขอกินก่อนนะ น้องนิกไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะคะเรียกว่าหญ้าอะไรตาอ้วน เราก็รู้จักแต่ภาษาสวยนะคะพี่ๆไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกกันยังไงนะคะท่านใดทราบก็คอมเมนต์บอกหนูหน่อยนะคะเนาะจะได้เป็นประโยชน์ต่อพี่ๆท่านอื่นๆด้วยที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อน้องนิกด้วยนะคะ <laughs> จะได้บอกพี่ๆได้ถูกว่าเอ้ยหญ้าเนี่ยเป็นหญ้าชื่อนี้ชื่อนี้นะน้องช้างกินได้นะคะอ๋อแลมโบ้อยู่นี่ แลมโบ้ โอ้ยไปมุดอยู่อะไรตรงนั้นล่ะลูก องครักษ์พิทักษ์พี่แป๋วแหววนะคะเจ้าแรมโบ้กับเจ้าเรนโบว์ค่ะพี่ๆอ่ะแม่ให้กินอีก2 นาทีนะ โอ้ยมีเป่าด้วย เพราะว่า อะไรลูก ทำไมเป่า <laughs> เพราะว่าวันนี้นะคะแม่นิก ติดธุระไปส่งคุณยายนะคะก็เลย รีบๆหน่อยนะคะ ตรงไหนสูงๆ พาลูกสาวไปกินเลย กินเลยจ้าสบายๆเลย อากาศวันนี้เนี่ยมืดครึ้มทั้งวันนะคะแอบมีฝนมานิดหน่อยแล้วก็ไปแล้วค่ะ ฝนเหมือนฝนมาสาดนะคะพี่ๆ เหมือนแบบมาแบบจักระเดียมนะคะ โอเคค่ะยังไงฝากพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจฝากคอมเมนต์ให้ตาแป๋วแหววด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ